เบียร์จ๋าอาริกาโต ตอนนี้ค่ะน้องฝ้ายยืนอยู่ย่านซากุระกิโจ เรากำลังจะพาทุกท่านไปรู้จักกับร้านอิซากายะที่มีของแปลกแปลกยังไงเดี๋ยวตามไปดู นี่เรายืนอยู่หน้าร้านเรากำลังจะพาเข้าไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองโยโกฮาม่าจังหวัดคานากาวะค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าชินจูยะอยู่ที่ตรอกโนะเกยานากิแถวแถวสถานี เจ อาร์ ซากุระกิโจ ร้านชินจูยะนะคะเป็นร้านที่ชื่อดังมากๆในหมู่คนที่ชอบกินของป่าหรือว่าของแปลกที่ไม่สามารถหาได้ตามร้านปกติ มีตั้งแต่แมลงต่างๆไปจนถึงสัตว์ที่ไม่ค่อยมีคนเอามากินกัน ร้านนี้ก็จะมีค่ะ บรรยากาศภายในร้านจะคล้ายๆบาร์ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นบาร์จริงๆค่ะ ร้านเป็นร้านเล็กๆ มีที่นั่งเคาน์เตอร์ สี่ห้า ที่ แล้วก็มีโต๊ะแค่สองโต๊ะเท่านั้น
สีหน้าเมื่อรู้ว่าตัวเองสั่งแมงสาบออกไปนะคะ แล้วกับแกล้มมันก็มาอยู่ตรงหน้าแล้ว อันนี้คือแมงสาบ ทอด หวังว่ามันคงจะเหมือนแมลงทอดบ้านเรา แล้วอันนี้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไร มีอุปกรณ์การกินคือ กรรไกร แล้วต้องกินยังไง อันนี้จะเหมือน ดักแด้ทอดบ้านเราไหม เอ๋ เขามีถังอ้วกเตรียมมาให้ไหม เอายัง หักขาได้ไหมอะ ไม่กล้างับอะ แดกอะไรก่อนดีวะ เฮ้ย อย่างหนึ่งคือ คล้ายๆแมลงทอดบ้านเรานั่นแหละ เพียงแต่ว่า แมลงสาบมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะแมลงสาบอยู่เนาะ นิดนึง แต่ไม่ได้เยอะ นี่มโนภาพในหัวตัวเองตลอดว่า มันเป็นแมลงทอดบ้านเรานั่นแหละ เราก็เลยกิน
ร้านนี้นะคะอยู่ในโยโกฮาม่าเราหลังจากที่เรา ไปเยี่ยมชม เบียร์วิลเลจที่คิรินมา เราก็เดินออกมาประมาณนึงแล้วก็ ลุทะลุเข้าทะลุออกรถไฟประมาณนึงเราก็มาพบเจอกับร้านร้านนี้ ที่มีแมลงสาบขายกับอะไรก็ไม่รู้ แต่เราจะเริ่มกินตัวนี้ กินยังไงลองดู เหมือนกุ้งเลยอ่ะ เขาบอกว่าให้ชิ้นเล็กๆเหรอ อืม คือตัวอะไรอ่ะ กินได้เลยเหรอ พอหั่นแล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวอย่างที่คิด มันแข็งมากเลยตรงนี้ รสชาติเหมือนปลาหมึก ปลาหมึกย่างบ้านเราเลยอะ ทั้งกลิ่นทั้งอะไรด้วยนะ แต่มันแปลกประหลาดตรงหน้าตานั่นแหละ ปลาหมึกย่าง ลองดู ตอนนี้นะคะ เพิ่งรู้ว่าร้านร้านนี้นะคะ ปิดหนึ่งทุ่ม ปิดเร็วมาก เร็วกว่าที่อื่นด้วย เราก็เลยสั่ง last order ไปเป็นซาชิมิเส้นประสาท ข้างหลัง ของม้า เราจะลองกินว่ามันหนึบแล้วมันดึกดำดื่ยขนาดไหน มันคือซาชิมิจริงๆใช่ไหม มันกินยังไงนะ มันคือเส้นประสาทนะคะ อืม อร่อยอ่ะอันนี้อ่ะ มันแบบ มันกินเข้าไปแล้วมันก็หายไปเลยเว้ย เห็นเนื้ออย่างนี้นะ ดูเหมือนมีเนื้อใช่ไหม พอเคี้ยวเข้าปากเท่านั้นแหละ แล้วมันก็สลายหายไปหมดเลย และอันนี้คือคิดเข้าใจว่ามันเป็นกระเทียมดอง ปั่น
そうね。麻雀。エビじゃん。
น้ำน้ำนี่คือโชยุ
エビじゃん、こんなん。
ต้องกินกับอันนี้ด้วย อันนี้อร่อย
後ろは鉄のとこ。俺、うなぎもひっくり返す。
ใช้ได้ เหมาะเป็นกับแกล้มมากๆ
見なきゃよかったな。
โอเคเดส ก่อนจะจากกันไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ จะขอแนะนำก่อนว่าร้านนี้เป็นร้านเฉพาะทางค่ะ ก็ถ้าเกิดใครอยากลองของแปลกหรืออะไรยังไงที่มันหากินยากมากๆ อยากให้มาลองร้านแบบนี้ดู เพราะว่าเขา คัดสรรหามาให้เราแล้ว อย่างแมลงสาบเนี้ย ก็เป็นแมลงสาบที่สามารถกินได้จริงๆ อย่าง เอ็น เอ็นม้าข้างหลังนี่ก็เป็นของที่กินได้จริงๆ แมลงตัวใหญ่เมื่อกี้ก็คือ เขากินได้จริงๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าร้านนี้มีตุ๊กแกทอดด้วย แต่ทำใจสั่งไม่ได้จริงๆ กลัว สำหรับคนที่ชอบทานของแปลกแล้วก็มาลองกัน
แมลงสาบทอดอ่า
เอาละค่ะ เราจะทิ้งท้ายคลิปนี้ด้วยภาพอาหารอื่นๆ บางส่วนที่ขายในร้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ